เอาไปลง เธอ เออไม่อยากเล่น เล่นไม้ไม่ค่อยเป็น
วิโดนเลย ไม่มีใครโทรมาเลยจริงๆ
ปักส่งมันหินแตกเลยวะ
จะไปเปลี่ยนซิมนะสมัคร Netflix ตอนไหน
เดี๋ยวจะมาคืนนั่นแหละ
ฟังใคร
ไอ้ไอ้นี่มันแค้นกูแน่เลยอ่ะมันแค้นกูเหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันแค้นปะเนี่ยเลยอ่ะกูทำอะไรให้มัน
จะไปซื้อของเหรอ
ฮะ
จะซื้อของเหรอ
พี่ฝากซื้อของอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูมาอีกแล้วมึงก็นี้กูอีก เนี่ยเธอ
อะไรมึงแทงกู
แค้นอะไรวะ
เหี้ยอะไรมึง ร้องไปเรื่อย
โอ้โห กูโดน
ดอกทอง
แต่เกมนี้แม่งด่าหมดเนาะ
หัวแข็งทำไมอ่ะ
ด่าไหม
แข่งอะไร
ด่าดีอีดอกทองเนี่ย
ด่าหมดเลย
ผู้ชายหน้าหีเหี้ยเอ้า ไหนไหนไหนจะมาหากูอีกไหมกูจะหนีแล้วนะ เนี่ยโอ้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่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  โอ้เหี้ย หนาโน โอ้โอ้กูไม่กล้าเลย
แทงใครอ่ะมึงแทงใครอ่ะ
โอ้ทางไหนกูก็ไม่กล้าเล่นว่ะ เธอดูอยู่เหรอ เนี่ย มันเธอดูอยู่เหรอ
เดี๋ยวไปดูแล้วนะ ไปส่งบ้านเดิมกัน
ฮะ ทำอะไร
นะ
ทำอะไร
เดิม
ฮะ
เดิม
ไปเดิม พอดี
ไอ้เหงานี่
ไปกี่ครั้งไม่บอกแอบปืนทุกครั้ง
โอ้ว่าไปเรื่อย
จัง
ว่าไปเรื่อยนะ
โอ้ยเฮียนี่มันเป็นอะไรกับกูอ่ะ ทำอะไรให้มึงเนี่ย
ข้าวไหม
ไม่กิน
ข้าวกินไปทำเองเลยนะ
กับกิน
ไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้ย อัดแล้วไม่ได้สักรอบ
สู้
อ้าว โอ้ อืม หงุดหงิดว่ะ
จอก
เฮียตัดเด็ดยังกากไอ้เฮียเล่นตัดเด็ดยังกากเลยเฮีย เด็ดยังกากเลยเฮีย
อยู่บนบ้านไอ้เหี้ย ไปบ้านในเบนทำไม ไปเหรอ โอ้เป็นที่อะไรแฟนกูนักหนาวะ
ตาย
จัดพ่อแต่แม่
ไปไหนอ่ะไปไหน
ไป โอ้ยไอ้เหี้ยนี่อีกละ
อย่าผมต้องปรับใจโดยเร็ว ถ้าอยากเก่งก็ต้องมาไม่มันเร็วๆต้องมันมันช่ำชองต้องได้มันช่ำต้องมี
โอ้ยโก้อย่าพูดมาก
มันโปร มันโปร ผมเล่นกับโปรเลยโลนเนี่ยโปรทุกตัว
ไอ้มึงทะลุที่ขวาไม่ได้ดิโปกากไอ้เหี้ยโปแจกมึงอ่ะ
ก็ต้องอยู่
เอ้ยโปแจกเว้ย
ไม่อยากไม่อยาก
ว่าใคร
แจกฟรีเว้ย
ว่าเปรม
โอ้ยหยัง
ว่าพาเฉยๆก็ได้ โลเพื่อน
นี่
อยู่ไหนเพื่อน
เฮ้ยเธอมันตามป่ะน่ะ
ป้าป้า
ไปไหนไม่ไป
แต่บอลเจ้าเราเจ้าตาเขียวไปเถอะ
บอกไป โอ้ยมันไม่มีใครเล่นแล้วมันตามกู
โอ้ยซัด
โหลโหลเธอได้ยินเราเปล่าเธอ
ทำไมเนี่ย
โอ้ยเด็กเหี้ย
เธอได้ยินเราเปล่าเธอ
วัดรถหูเป้ามึงอะแพ้แดกรถเอาไหมสัตว์
โธ
อยากโดนเกียวโน่แดกว่ะ
มันว่าเกิน
เหี้ย แดกวัดกับสกูปี้กูไหม
พวกโป
นอดว่าเดงั้นงั้นนะ เสียงเครื่องนี่ดังจนเสียงเต่านี่แอง
ฮัลโหลพี่ได้ยินผมป่ะพี่ พี่ได้ยินไหมพี่พี่ได้ยินปะ
โอ้ไอ้กันแน่อะโอ้ย
เหี้ยโป
เตะบอลไหนเตะบอลไหนเตะบอลไหน
เล่นดีกว่าพี่เล่นดีกับเขาอ่ะ
เออเดี๋ยวไปส่งแฟนกันเดี๋ยวไปเตะตัวเอง
เจ็บพ่อง
พี่เขาดูไม่หัวร้อนเลยนะเราแกล้งเขาขนาดเนี้ย
ไอ้กลัวครับ ดูดู หลังละ ดูเลย ฮะ
สวย โอ้ยโทษครับ
เจอกันบ้านเราเพื่อน
โอ้ วิดฟิลด์ก็ไม่ฝืด
อืมดูอะไรอะไร
พี่มาต่อยกับผมโนสนับดีกว่านี่มานี่มานี่มานี่
แหม
พี่มาต่อยกับผมโนสนับ
ไปกระทำส่วนทางกับคำพูด อย่าอยู่ดีๆเธอ
นะครับสายไฟ
หืมหืมโอ้ย
ยังก็ยาก
หืม
มึงจะไปเตะบอลอยู่ บ้านเราพระเจ้าตาแดง
คิดจู
เออ
ไปเข้าไป
ไอ้ที่นี่บ้าเนี่ย
ฮะ
ไปเข้าไป
ไอ้เหี้ยเนี่ย
นี่
เปิ้ลบ่าฮื้อ ไปอย่าง
ไปเตะบอล
ไปทำไม
เขาเตะ ฟอร์มก่อนเลย
แล้วไงฟอร์มพร้อมแล้วไง
จ่าไปไหมจ๋า แป๊บเดียวนะกัน
แป๊บเดียวเลย
เตะตอนนี้ก็ ทุ่ม
เขาเต้นแล้วเหรอ
เขากำลังจะไปเตะ
ก็เขากำลังจะไปนี่
เขาอยู่ปากร้องอยู่อ่ะแต่เดี๋ยวเขาจะไปนั่นแหละ สัก ทุ่มสองทุ่มครึ่งเนี่ยว่าเลิกละ เดินไปซื้ออะไรอ่ะ
เรื่องของ
ห้องอะไร
เกือบ ไปตรงไหนดีไม่ไม่มีเพื่อน
นี่ไงสามตัวเนี่ย ไปเล่นวงนัวเลยโปรเยอะ ประเทศนี้โปรเยอะเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็เล่นโปรประเทศนี้
ใคร
น้ำก่อนนิดๆอ่ะ โปรแทงอย่างเดียวแทงยังไงก็ไม่ตายอ่ะอีโมรัวๆ
กูกินเหมือนแป้งเด็กอะ
มันมัน
ไม่เอากูจะดมน้องมึงอย่างคนเดียว
มันไม่ชอบคนด่า ไม่ไม่ชอบได้ยินคนด่า
ไหนอะดม
มันไม่อันนี้เหรอได้ยินข้างเดียวเนี่ย
นี่เป็นผู้หญิงไอ้เหี้ย
ได้ยินดิได้ยินหมดอะ
ได้ยินสองข้างเหรอ
ได้ยินข้างเดียว แต่ไม่ชอบเวลาแบบคนด่า
กดแทงเลยแทงเลยกดคลิกซ้ายเออ
เออไอ้ฮีแม่มึงดำปะ
ขวาคลิกซ้ายคลิกขวาค้างไว้คลิกซ้ายรัวๆ
อืม
คลิกขวาค้างไว้คลิกซ้ายรัวๆ
อืม
ฮีแม่มึงดำเปล่าเฮ้ย
เออเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เฮ้ย
ที่ขวาค้างไว้ที่ซ้ายรัวๆเออ
โอ้ยเหี้ยเหลืองไอ้สัส
ก็แทงรัว ไปไหม
ไปดิไปดิ โอ้กูแทงเขาแต่กูตายเอง โอ้ย
เดี๋ยวดูดิความจริงอะเพื่อนรวยนะ ดู
จะรีบตังค์คนอื่นทั้งนั้น
ดีได้ที่แอคถ่ายรูป
โอ้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ดีเคหน่วย นี่มันใครวะ รู้จักปะคนเนี้ย ความหน้าความตามัน ว่าเมาอ่ะแม่งแดกปลาอย่างเดียวอ่ะ
ตาพ่อมึงอะ
ปลาอร่อยได้นี่เยสโดมีการฆ่าด้วย
แหมโอ้ยอยู่ดี
รักใครไม่เป็นแต่ใจโอ้มันจะใจ
ใช่
ที่นี่เหรอ
อยู่คนเดียวมันตุ๊กตาที่ให้ไปกอดซะ
โอ้ย โอ้ ก็เปลี่ยนชุดสิตัวเองจะไปเล่นบอลอ่ะจะมาลีลาอะไรล่ะ
เดียวมันตุ๊กตาที่ให้ไปกอดซะ
โอ้โห
รักใครไม่เป็นแต่ใจนี่โอโมดิซานซ้าย
โอ้ยเงียบ
ดีเจนุ้ย ดีเจปัจจะ เกงสีนี้ใส่เสื้อกับเสื้อสีอะไรถึงจะเข้า
โอ้โห
ครับผม
แล้วก็ไปเล่นบอลเหนื่อยแล้วก็มาตื้อนี่
อืมใครเขาได้ จำคำนี้ รักใครไม่เป็นแต่ใจโอ้ซานซ้าย
โอ้ย
เฮ้ยเข้าไหม
ชอบอะไร
ดูดิ เย็ดโจ้ เอออย่างนั้นแหละดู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 
ไม่ใครแต่ผมไม่ใช่มีใครว่าใส่ใส่ไป
เออเด็กแไปอีก กูโชว์ หลอกมาจริงๆเลย จริง
โอ้ยก็ให้โอกาส
อืม เซกาปาชะปาชะ รักใครไม่เป็นแต่ใจ
โดน
รักให้ใจใจ ใจ
เอ้าทำไมอันนี้ไม่ได้วะ
เฮ้ย
โดนโอ้
วิธีทำให้หัวแข็งก็คือคลิกคลิกขวาแล้วก็ดี ตอนที่ไม้จะตีอ่ะ ก็กดคลิกขวารัวๆดีกดดีแล้วก็คลิกขวารัวๆเยี่ยมแข็ง
โอ้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าถ้าถ้าแทงก็แบบวิ่งวิ่งเข้าวิ่งออก เนี่ยอีโมเฮ้ย เอาเรื่อง
โอ้ ของใครทักอ่ะ โอ้โห โอ้โห ช่ำโอ้โห เอ้ยหัวโล้นอีกละ
ลูกสิวอ่ะ
เสื้อกลวยเนี่ย เดี๋ยวที่
เนี่ยสกรรมหรือไปแล้ว
กลวยอะไรกะหรี่ กลวยมึงดำยังวะไอ้สัตว์มึงดำยังวะ
จังเลย
เฮ้ยไอ้โรนไอ้โรน กดขาเปล่า คุยอะไร มึงคุยอะไร ไอ้เสื้อฟ้ากูเปล่าไอ้กระจอก
ไป
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไปเลยจะเล่นเกม
ฮะ เป็น เป็นจริงด้วยว่ะ จานิโกโมนิซาไซ
โอ้
อุ้ยสวยเธอ
โอ้ย
แทงแทงก่อน ผิวหัวไม่โคตรใหญ่ เป็นเพราะครีมแน่เลยทำให้ผิวขึ้น
เรียบร้อย
คือสีขาวเนี่ยเป็นผิวแล้วเธอ
ก็สิวไหม
คุยอะไรคุยอะไรหัวแดงไอ้หัวแดง
มีสิ่งเรื่องของ
ไอ้หัวแดง ไอ้หัวแดง
มันมีมีดด้วยเหรอเธอ
มีปะ
แม่งตาย
เดี๋ยว
แม่งตาย แม่งตาย
เธอทัก
แม่งตาย
ฮะ
แม่งตาย
เพื่อนถาม
ว่า
ลงอะไร
แม่งตาย แม่งตาย แม่งตาย
เธอไปเลิก stream ให้หน่อยเดี๋ยว ค่อยไปดูคลิป
ตาย
โอ๊ยยัง
แม่งตาย แม่งตาย
ยังยังยัง เพื่อน ลงลายไฟพอพอ
กลัวอะไรเหี้ยโง่
เธอเข้าไปอ่านทำไมอ่ะ มันยังไม่ได้อ่านเลยพี่ยังไม่อยากตอบเพื่อน โดนแน่ โดนแน่ กูอะโดนแน่
กินไหม ไหม
โดน
อืม
ไม่
เออไม่ได้แล้ว
ไม่กิน
พอ เป็นสอง ไม่รู้
แต่หูหูฟังแล้วคือไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลยอะไม่ได้ยินเสียงใคร
ซ้าย กี่โมงสวย ผมยาก่อน
ไอหัวโล้นอ่ะไม่น่าจะเป็นโปรนะ ว่าจะเบิ้ลค่ามันได้
โปแล้ว
ปะพอละไปเลิก stream ให้หน่อย